บริษัท ซีพี แอ็กซ์ตร้า จำกัด มหาชน ดำเนินโครงการ ลดทิ้ง สร้างค่า AxtraZeroWaste และแนวคิดขยะเป็นศูนย์ประโยชน์เป็นแสน From Waste to Wealth เพื่อบริหารจัดการอาหารส่วนเกินและขยะอาหารอย่างเป็นระบบ ล่าสุดได้ลงนาม เอ็ม โอ ยู กับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เพื่อสนับสนุนอาหารส่วนเกินจากแมคโครและโลตัสให้แก่สัตว์ป่ากว่า สองหมื่น ตัวทั่วประเทศ เช่น สัตว์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ สัตว์บาดเจ็บ และสัตว์ป่าของกลาง การร่วมมือนี้มีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างสวัสดิภาพและความมั่นคงทางอาหารให้แก่สัตว์ป่า ลดภาระค่าใช้จ่ายด้านอาหารของกรมอุทยาน และขับเคลื่อนการอนุรักษ์ธรรมชาติไทยให้ยั่งยืน งานนี้ได้รับเกียรติจากนายสุชาติชมกลิ่น รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานในพิธีลงนาม ความร่วมมือในโครงการส่งต่ออาหารส่วนเกินครั้งนี้ ไม่เพียงแต่เป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้สัตว์ป่า ยังเป็นการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด และยังสามารถลดขยะอาหาร และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ตามนโยบายของ ซีพี แอ็กซ์ตร้า การบริหารจัดการอาหารส่วนเกินอย่างเป็นระบบ มุ่งสู่การลดปริมาณขยะอาหาร สู่หลุมฝังกลบเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม
เรื่องความร่วมมือทางอาหารนะครับ ระหว่างบริษัท ซี พี เอ็กซ์ เอ็กซ์ตร้า จำกัดมหาชนกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ ได้ดำเนินการมาแล้วตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีการลงนามครั้งที่หนึ่งนะครับ ครั้งละสองปี แล้วก็ครั้งที่สองกำลังใกล้จะครบวาระ และวันนี้นะครับก็จะมีพิธีลงนามครั้ง เป็นครั้งที่สามนะครับ ลง ลงนาม ความตกลงให้ความร่วมมือทางอาหารนะครับ ซึ่งเป็นโครงการเท่าที่ผ่านมาก็เป็นโครงการที่มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ต่อกรมอุทยาน มีประโยชน์ต่อสังคมในหลายมิตินะครับ ในมิติโดยตรงด้านสัตว์ป่าเนี่ยก็เป็นลดการลดค่าใช้จ่ายของหน่วยงานของกรมอุทยานเองนะครับ สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าของกรมอุทยานเนี่ยก็ลดภาระค่าใช้จ่ายไป ในขณะเดียวกันก็ยังเสริมสวัสดิการสวัสดิภาพของสัตว์ป่าเนี่ยให้มีอาหารสมบูรณ์ หรือว่าสัตว์ป่าที่จะต้องฟื้นฟูเนี่ยก็สามารถส่งคืนสู่ธรรมชาติ หรือมาสามารถขยายพันธุ์ได้อย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ ในแง่ของสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็สามารถ ลด ขยะอินทรีย์นะครับ ซึ่งจะเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคอะไรต่างๆ ก็ลดขยะอินทรีย์ตรงนี้ไปได้ รวมทั้งเป็นการลดภาวะก๊าซเรือนกระจกด้วย เป็นการลดโลกร้อนได้อีกทางหนึ่งนะครับ เพราะว่าสารอินทรีย์เนี่ยก็ปล่อยสารพิษนำไปสู่โลกร้อนทำให้สู่การเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศในขณะเดียวกันนะครับ ก็เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะครับ นะครับ ก็ก็เบื้องต้นก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ครับแน่นอนครับโครงการเป็นโครงการที่ดีอย่างนี้ต้องมีการขยายผล ต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับ ก็ เป็นคือเราจะเป็นต้นแบบการนำอาหารส่วนเกินเนี่ยเพื่อเพื่อมาใช้เกิดให้เกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็เป็นต้นแบบของความร่วมมือระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนนะครับ แล้วก็จะนำไปสู่ การบริหารจัดการเนี่ย Zero Waste Food Zero Food Waste นะครับ เพื่อให้ขยะเป็นศูนย์ต่อไปรวมถึงการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนต่อไปด้วยนะครับ
สำหรับ ซี พี แอ็กซ์ตร้า นะคะ ซึ่งเป็นผู้ดำเนินธุรกิจ แมคโคร และ โลตัส นะคะ ในแต่ละวันเนี่ยเราก็ใกล้ชิดขายสินค้า ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าในแต่ละวันเราก็มีอาหารส่วนเกินนะคะ ซึ่งอาหารส่วนเกินเหล่านี้เราก็ไม่อยากจะทิ้งให้เกิดการเปล่าประโยชน์นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นปัญหากับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เรามีการทำโครงการหลายๆโครงการ เพื่อที่จะเอาอาหารส่วนเกินเนี่ยไปใช้ประโยชน์นะคะ หนึ่งในกิจกรรมที่เราทำก็คือเรื่องของการดูแลสวัสดิภาพสัตว์ ต้องบอกว่าอาหารส่วนเกินในแต่ละวันของแมคโครโลตัสส่วนใหญ่จะเป็นผักผลไม้ ซึ่งก็เป็นประโยชน์มากๆนะคะ กับสัตว์ในหลายๆที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ใน อุทยานนะคะ สัตว์ในศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า และในสวนสัตว์นะคะ วันนี้ที่เราทำงานร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เราไม่ได้ทำเป็นครั้งแรกนะคะ อย่างที่ท่านรองอธิบดีแจ้ง นี่เป็น เอ็ม โอ ยู ที่เราต่อเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ ก็ครบครบปีที่สี่แต่เข้าปีที่ห้าและปีที่หกนะคะ
ครับ
อันนี้เนี่ย สถานที่ที่เรามายืนอยู่วันนี้ก็คือศูนย์ นกน้ำนะคะศูนย์อนุรักษ์พันธุ์นกน้ำที่บางพระนะคะ
ครับ
ก็เป็นหนึ่งใน ยี่สิบเจ็ด ศูนย์ที่มีเจ้าหน้าที่ไปรับอาหารส่วนเกินจากแมคโครโลตัสในทุกๆวันนะคะ เพื่อเอามาดูแลสัตว์ เราเห็นว่าการทำอย่างนี้เนี่ยเป็นประโยชน์มากๆ เพราะว่านอกจากจะลดปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะ สัตว์ก็ยังได้ทานแล้วก็ได้ทานอาหารที่หลากหลายนะคะอาหารที่แมคโครโลตัสมีผักผลไม้หลายชนิดมากนะคะ
อือฮึ
ก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพสัตว์นะคะ สัตว์ที่ศูนย์แห่งนี้เมื่อกี้ไปดูมาแล้วก็จะเป็นสัตว์ที่บาดเจ็บบ้างนะคะ
อือฮึ
สัตว์ที่เป็นสัตว์ที่มีการลักลอบ ค้าขายอย่างผิดกฎหมายนะคะทางหน่วยราชการก็
อือฮึ
ยึดเอามาแล้วก็ต้องดูแลเพราะสัตว์เหล่านี้ไม่สามารถทานอาหารเองได้หรือว่าไม่สามารถปล่อยออกไปสู่ธรรมชาติเพราะว่าเขาไม่คุ้นชินกับการที่จะหาอาหารทานเองนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าน่าจะทำประโยชน์ได้มากนะคะเป็นส่วนหนึ่งของการลดทิ้งสร้างค่า AxtraZeroWaste อันนี้เป็นชื่อโครงการของเราค่ะในเรื่องของการดูแลสวัสดิภาพสัตว์นะคะนอกจากจะเอาอาหารสดที่มีคุณภาพดีอาหารส่วนเกินที่มีคุณภาพดีเอาไปให้สัตว์ทานตรงๆแล้วเราก็อาจจะมีการทำโครงการแปรรูปนะคะเป็นอาหารสุนัขอาหารแมวนะคะซึ่งยังมีหน่วยงานที่ดูแลสัตว์เหล่านี้อีกเยอะที่ยังต้องการความช่วยเหลือนะคะแต่ว่าเราอาจจะเอาอาหารสดที่เป็นผักผลไม้ตรงๆเอาไปให้ไม่ได้ก็จะต้องมีการใช้นวัตกรรมใช้เทคโนโลยีสีเขียวนะคะในการแปรรูปอาหารสดเหล่านี้ให้เป็นอาหารสัตว์ที่พร้อมทานได้นะคะ
ตลอดระยะของการดำเนินโครงการที่ผ่านมาที่ว่ามีการร่วมมือกันถึงสามครั้งแล้วค่ะ มีผลชี้วัดไหมคะว่าอาหารส่วนเกินที่นำมามอบให้เนี่ย เรารวบรวมแล้วเนี่ยได้ประมาณ
ตอนนี้นะคะตั้งแต่เริ่มโครงการมานะคะ
ครับ
เราได้สนับสนุนอาหารส่วนเกินไปทั้งหมดสองล้านกิโลกรัมถามว่าสองล้านกิโลกรัมเนี่ยเยอะแค่ไหนนะคะเท่ากับสิบห้าล้านมื้อนะคะก็เดี๋ยวไปดูได้สัตว์มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะคะแต่เราคิดเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณสิบห้าล้านมื้อในตลอดระยะเวลาสี่ปีกว่าๆที่เราดำเนินการมาค่ะสัตว์ในศูนย์ทั้งหมดที่อยู่ภายใต้กรมอุทยานนะคะยี่สิบเจ็ดศูนย์เนี่ยมีประมาณ
อืม
สองหมื่น กว่าตัวนะคะเราก็สนับสนุนมาโดยตลอดค่ะ
อือฮึ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ ก็วันนี้นะฮะทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยผมได้มาเป็นสักขีพยานให้กับทาง ซี พี แอ็กซ์ตร้า นะครับ ซึ่งได้ทำการดูแลแล้วก็ร่วมโครงการกับทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในเรื่องของการมอบอาหารที่เหลือจากห้าง MakroxLotuss นะครับ ในจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งเป็นจังหวัดนำร่องในการที่จะนำอาหารที่เหลือจากเช่นผักผลไม้ที่ใกล้จะหมดอายุหรือหรือมีผิวผิวพรรณไม่สวยแล้วนำมามอบให้กับศูนย์ของอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพื่อนำมาดูแลสัตว์ที่อยู่ในนี้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าตัวนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลที่ท่านได้ให้ไว้ในเรื่องของการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอาหาร Food Waste นะครับซึ่งเรากำลังจะทำในเรื่องของ Zero Food Waste ให้เป็นศูนย์นะครับอาหารเหลือเหลือใช้โดยจริงๆแล้วเมื่อตอนผมรับตำแหน่งใหม่ๆก็ได้เจอกับทางท่านประธานทางทาง ซี พี แอ็กซ่านะครับท่านคุณสุภชัยเจรนนท์ได้ท่านได้ขึ้นปาฐกถาในเรื่องนี้แล้วได้จับจับมือทำ เอ็ม โอ ยู กันมาตลอดต้องขอขอบคุณทางภาคเอกชนในทางห้าง MakroxLotuss นะครับที่นึกถึงกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับที่ต้องดูแลสัตว์ที่เราจับมาจากการลักลอบหรือสัตว์ที่บาดเจ็บที่เราต้องมาพักไว้ที่ศูนย์แห่งนี้ นะครับก็จะทำอย่างนี้ทุกๆที่นะครับซึ่งเราเองก็ขอความร่วมมือกับทาง ซีพี แอ็กซ์ตร้า อยู่นะครับก็ขอขอบคุณคือผมเนี่ยได้เริ่มขยับไปแล้วในเรื่องอุทยานแห่งชาติตามหมู่เกาะต่างๆในเรื่องผมคุยทางท่านอธิบดีอรรถพลแล้วนะครับว่า อุทยานแห่งชาติต่างๆเราก็ต้องทำ Zero Food Waste ให้เป็นรูปรูปธรรม ถ้ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่ปฏิบัติเป็นรูปธรรมก่อนไม่มีกระทรวงไหนหน่วยงานไหนทำได้แน่นอนเพราะเราเป็น ต้นหลักของการสนับสนุนในเรื่องนี้แล้วก็ต้นหลักในการที่เราดูแลวันนี้เรามีอธิบดีกรมควบคุมมลพิษก็มาด้วยในการที่จะมา มาร่วมเป็นสักขีพยานแล้วก็นำนโยบายที่ผมให้ไว้นำไปต่อยอดในส่วนนี้นะครับแล้วก็ทางท่านรองอธิบดี กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็มาด้วยนะครับซึ่งท่านอธิบดีติดภารกิจนะครับเราให้ความสำคัญในเรื่องนี้อย่างยิ่งผมเองก็มีภารกิจเยอะแต่วันที่สำคัญกว่าอันนี้ต้องมาเพราะว่าเราเป็นจุดประกายกันที่เราทำกันให้เป็นรูปธรรมอยู่นะครับวันนี้เรื่องเรื่องสำคัญเลยเพราะว่า เราจะตั้งงบประมาณในการที่จัดซื้ออาหารเลี้ยงสัตว์ที่เรากักกันไว้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ยากมากนะครับเพราะว่าสำนักงบ จะอนุมัติยังไงครับเราจะบอกได้ไงว่าปีนี้เราใช้เท่าไหร่ปีหน้าใช้เท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ยากเราก็ได้แค่ประมาณใช้ค่าถัวเฉลี่ยในการตั้งงบประมาณในการจัดซื้ออาหารให้สัตว์ต่างๆเหล่านี้อันนี้ช่วงที่เรามีงบประมาณไม่เพียงพอเนี่ยเราได้ทางห้าง MakroxLotuss มาช่วยเนี่ยก็ทำให้เรา แบ่งเบาภาระไปอย่างยิ่งยวดเลยนะครับแล้วก็ อาทิตย์หนึ่งสามครั้งอ่ะถูกไหมแล้วก็ เราได้คุยทางท่านผู้บริหารแล้วฮะว่า เราใช้ทั้งหมดตั้งหลายล้านมื้อนะครับที่ที่จะช่วยเรานะครับในส่วนนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งต้องถามทางท่านผู้บริหารนะฮะว่า ช่วยทั้งหมดกี่ล้านมื้อนะท่าน
ค่ะเอ่อปีนี้ก็เป็นปีที่สี่แล้วนะคะ ที่เราดำเนินโครงการร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาตินะคะเอ่อในสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการสนับสนุนอาหารให้ สองล้านกิโลกรัมนะคะ เท่ากับสนับสนุนสัตว์ได้ สิบห้า ล้านมื้อนะคะ และเราก็ยังเดินหน้าทำต่อไป ไม่ใช่แค่ที่บางพระอย่างเดียวนะคะ เราทำงานร่วมกับ ยี่สิบเจ็ด ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่านะคะ ทั่วประเทศ เพราะว่าทุกๆสาขาของ MakroxLotuss เนี่ยก็จะอยู่ใกล้ ต้องบอกว่าผู้จัดการสาขาของเราใกล้ศูนย์ไหนก็สนับสนุนศูนย์นั้นนะคะ ส่วนมากก็จะเป็น สาม วันต่อสัปดาห์ แต่บางศูนย์เนี่ยก็รับทุกวันนะคะ
ก็เราต้องขอเชิญชวนนะครับผมเองต้องขอเชิญชวนภาคเอกชนนะครับให้มาร่วมมือกับภาครัฐบาลนะครับผมต้องกราบเรียนว่าภาครัฐบาลในหน่วยงานราชการไม่สามารถทำได้ถ้าไม่มีภาคเอกชนแล้วก็น้องๆเยาวชนเราต้องปลูกฝังเยาวชนคนรุ่นใหม่ๆด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราให้ทางอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะครับก็ได้เข้าไปทำงานกับ เอ็ม โอ ยู กับทางโรงเรียนในมหาลัยหรือในส่วนมหาลัยต่างๆแล้วก็มัธยมต่างๆเพื่อให้น้องๆหนูๆที่สื่อมวลชนได้เห็นอยู่ต่างๆเหล่านี้ให้เขามี มีไอเดียมีแนวคิดแล้วก็ร่วมมือกับทางภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนเราต้องทำกันทุกด้านนะด้านเดียวทำไม่ได้นะต้องต้องช่วยกันทุกๆด้านนะต้องส่วนนี้ต้องขอให้ทางสื่อมวลชนก็ให้การสนับสนุนในการสื่อสารไปถึงน้องๆเยาวชนให้ตระหนักถึงเรื่องที่เราภาครัฐกับภาคเอกชนกำลังร่วมมือกันอยู่นะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ